สวัสดีครับทุกคน This is TeacherBeever นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องคำศัพท์คำว่าชันสูตรศพนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดภาษาอังกฤษเนี่ยผมต้องบอกก่อนทุกคนก่อนนะครับว่า ทุกคนอย่าไปกังวลมากครับว่าเราจะไม่รู้คำศัพท์ หลายๆคนใครเคยเป็นบ้าง ชอบไปท่องคำศัพท์มาพอถึงเวลาพูดภาษาอังกฤษ คิดภาษาไทยมาแถวหนึ่งแล้วแปลเป็นตัวต่อตัว พอไปแปลอยู่ไปคิดคำศัพท์ ไปนั่งคิดกลับมาภาษาไทยกูอยู่ไหน ก็ต้องมานั่งไล่ภาษาไทยแปลใหม่ แบบนี้มันไม่เรียกว่าพูดได้ครับ มันเขาเรียกว่าแปลลงมาเป็นตัวต่อตัว บางคนก็ไปก๊อปจากหนังสือมาพูด ใครเคยเป็นบ้าง การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกที่ผมเป็นเจ้าของทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือ คุณมีคำศัพท์ง่าย ๆ และสามารถพูดสิ่งนั้นได้ เกือบจะทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่ได้perfect นะ แต่ว่าเข้าใจไม่ถูกอาจจะไม่ถูก grammar แต่ว่าเกือบทั้งหมดคุณสามารถสื่อสารได้โดยใช้คำศัพท์ง่ายๆนะครับ การชันสูตรพลิกศพมีสองคำที่ผมจะมาสองสามคำครับ คือคำนี้ครับ คือคำว่า autopsy คือ autopsy ดูครับ ฟังเสียงครับ
Autopsy,
นะครับ
autopsy.
อีกคำหนึ่งคือคำว่า postmortem นะครับ คือ postmortem postmortem หรือ mortem ครับคำสุดท้ายจะเสียงหายหายไป
Postmortem.
postmortem นะครับ โมก็จะปากแบนนะครับ ซึ่งเคยสอนไว้ในการออกเสียงภาษาอังกฤษชัดชิวจากความรู้สึกนะครับอ่ะทีนี้พูดภาษายืดยาวอีกคำหนึ่งคือคำว่า identify นะครับ identify คือ I D E N T I F Y แปลว่าการวิเคราะห์ชันสูตร identify body body B O D Y เนี่ยก็แปลว่าศพได้เหมือนกันนะครับ จะพูดว่า identify dead body ก็ได้ศพที่ตายแล้วก็ได้หมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการพูดกันว่า เราต้องการจะชันสูตรศพ we want to ชันสูตรศพฉันไม่รู้ทำยังไงดีเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวคุณไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทีนี้เวลาคุณเจอฝรั่งหน้างานทำไง ใช้แค่คำว่า check ดูให้ดีใช้ว่า check check dead body check ก็พอ ใช้คำว่า prove P R O V E พิสูจน์ ใช้คำว่า find all data 100% หาข้อมูล 100%เห็นไหม จบแล้วนะครับ การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึก ก็คนไหนอยากรู้ว่าพูดแบบนี้ได้กี่แบบยังไงบ้าง ผมทำไว้ในไลฟ์ของเพจพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกแล้วนะครับ ลองไปดูใน Facebook ใน Blockdit ใน Instagram ใน YouTube ดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะครับ คนไหนสนใจก็ไปที่ Line @TeacherBeever พูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกที่เดียวในโลกครับ สวัสดีครับ